สวัสดีค่ะ อาจารย์ศรีโหรานะคะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมิถุน สวัสดีปีใหม่นะคะ 2564 ทุกท่านนะคะ ชาวราศี EP นี้ก็เป็น EP 3 นะคะ เป็นคำทำนายนะคะ ของชาวลัคนาราศีมิถุน ประจำเดือนมกราคม 2564 นะคะ เพราะฉะนั้นก็ชาวราศีมิถุนเนาะ ตัวตนของเดือนนี้นะคะ เดือนมกราของเรา ในเดือนมกราตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะ ช่วงต้นเดือนก็มีเกณฑ์เดินทางนะคะ อาจจะไปทำบุญนะคะ กับพี่กับน้องไปทำบุญที่วัดนะคะ ไปบ้านไปหาครอบครัวนะคะ อาจจะเป็นครอบครัวเราหรือครอบครัวคู่ครองหรือไปเที่ยวก็ได้ แต่ว่า ต้นเดือนเนี่ยเหมือนกับเราไม่ค่อยได้วางแผนนะคะ อยู่ๆก็ไปแบบปุบปับไม่ค่อยได้วางแผน แล้วก็ไปแบบระยะสั้นๆ ไปแบบฉับพลันนะคะแต่ตั้งแต่กลางเดือนถึงปลายเดือนเนี่ยก็เหมือนจะเป็นการวางแผนนะคะ การทำงาน การร่วมมือกันนะคะ การลุยงานนะคะ เพื่อให้ประสบผลสำเร็จ หรือว่าเป็นการวางแผนในเรื่องกิจการงานหรือความสำเร็จ หรือสิ่งที่เราต้องการ หรือสิ่งที่เราต้องทำนะคะ เพื่อหวังผลนะคะในเรื่องงาน แล้วก็มีเกณฑ์การเดินทางที่ไกลขึ้นนะคะ ช่วงต้นเดือนเนี่ยเดินทางระยะใกล้ๆอาจจะไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ากลางเดือนถึงปลายเดือนเนี่ยก็คือเริ่มขยับขยายอย่างเช่นเดินทางไกลขึ้น หรือถ้าเป็นการวางแผนในเรื่องงานเรื่องเงินก็จะเริ่ม วางแผนระยะยาวๆนะคะ แล้วก็เริ่มวางแผนไกลขึ้น หรือถ้าผู้ใดมีเกณฑ์นะคะ อยากขายทรัพย์ขายบ้านขายรถขายที่อาจารย์ศรีก็แนะนำนะคะ ในช่วงปลายเดือนก็คือต้นเดือนถึงปลายเดือน มีโอกาสนะคะ ขายทรัพย์นะคะ หรือขายสิ่งของของเก่า ประเภทนี้นะคะ มีเกณฑ์ดีเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นก็วางแผนดีๆนะคะ ชาวราศีมิถุนนะคะ มาดูกันเรื่องงานนะคะสำหรับเมถุนในเรื่องงานนะคะ ก็มีเกณฑ์เดินทางอย่างที่อาจารย์บอกนะ อย่างที่เกริ่นไปแล้วก็คือหลักๆเลยคุณอาจจะต้องรับงานในที่ไกลขึ้นในช่วงปลายเดือน แต่ช่วงต้นเดือนเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องงานที่รับงานใกล้ๆ หรือมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องงาน เพราะฉะนั้น อาจารย์มองว่าต้องใช้ความรู้ความสามารถ การพลิกแพลง การคำนวณ การโน้มน้าวให้ดีที่สุด เพื่องานของเรานั้นสามารถดำรงอยู่ได้นะคะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ปุบปับฉับพลันหรือเปลี่ยนผันในเรื่องงานตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นต้นเดือนนี้เราไม่ทันตั้งตัว เพราะฉะนั้นบางทีไม่สามารถกะเกณฑ์หรือวางแผนหรือถูกยกเลิกงาน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีเกณฑ์ปรับปรุงเรื่องงาน เพราะฉะนั้น พอกลางเดือนถึงปลายเดือนน่ะคุณจะต้องเริ่มวางแผนนะคะ เกณฑ์การงานและการเงินใหม่และว่าต้องทำยังไง ต้องวางแผนระยะยาว ต้องมีการปรับปรุงนะคะ ต้องมีการ พัฒนานะคะในเรื่องงานหาลู่ทางใหม่ๆหามุมมองใหม่ๆตลอดเวลานะคะเพื่อให้การเงินและการงานแล้วก็สภาวะทุกอย่างของคุณนั้นประสบผลสำเร็จรวมถึงนะคะการแก้ไขงานของชาวมิถุนเนี่ยก็มีตั้งแต่ต้นเดือนยันปลายเดือนเลยเช่นกันเพราะงั้นถ้าคุณไม่ได้เป็นงานประเภทที่แก้ไขคุณก็ต้องมีการริเริ่มในสิ่งใหม่ๆตลอดเวลา จึงจะประสบผลสำเร็จหรือจะพอไปได้นะคะในชาวราศีมิถุนเนาะในเรื่องงานนะคะ มาดูในเรื่องการเงินกันบ้างนะคะสำหรับเกณฑ์การเงินนะคะคุณมีเกณฑ์นะคะ ได้เงินแบบปุบปับเข้ามาแบบสม่ำเสมอตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะก็คืออาจจากในเรื่องงานนะคะมีคนติดต่องานให้หรืองานนั้นไหลมาเทมาถ้าคุณเป็นคนที่เป็นงานแบบจ็อบหรืองานแบบว่าไม่ได้เงินเดือนคุณก็จะมีเกณฑ์เข้ามามีเงินมีงานมีโชคเข้ามาแบบฟลุกๆนะคะจาก คนอื่นจากพี่น้องแนะนำงานมาให้อยากคู่ครองจากหุ้นส่วนนะนำงานนำเงินมาให้แล้วคุณก็ไปสานต่อนะคะเพราะฉะนั้นเกณฑ์การเงินอาจารย์ศรีมองว่าเป็นเกณฑ์การเงินที่ดีนะคะโดยเฉพาะช่วงต้นเดือนแต่พอกลางเดือนถึงปลายเดือนนะคะ การเงินนั้น อาจจะได้เป็นก้อนใหญ่หรือนะคะสะดุดติดขัดได้เพราะฉะนั้นอาจารย์เลยมองว่าต้นเดือนหากมีเงินเข้ามาหลากหลายทางควรเซฟหรือวางแผนไว้นะคะเพราะว่าปลายเดือนคุณมีเกณฑ์นะคะใช้จ่ายในระยะยาวหรือมีเกณฑ์ลงทุนในระยะยาวที่อาจจะมีโอกาสเงินช็อตได้เพราะฉะนั้นก็ต้องวางแผนการเงินดีๆในช่วงปลายเดือนนะคะสำหรับ เมถุนนะเพราะงั้นก็ต้องเซฟไว้บ้างนะคะในช่วงปลายเดือนนะคะเพื่อให้มันตลอดรอดฝั่งหรือคุณมีเกณฑ์ในช่วงปลายเดือนที่ต้องลงทุนเพราะงั้นการลงทุนบางอย่างมันยังไม่ได้ผลเพราะงั้นคุณก็ต้อง เซฟเงินไว้ให้เพียงพอนะคะเพราะฉะนั้นก็มิถุนก็ประมาณนี้นะคะด้านความรักเป็นอย่างไรบ้างนะคะส่วนด้านความรักเนื่องจากชาวมิถุนเนี่ยต้องมีหุ้นส่วนหรือโปรเจกต์หรือทำงานร่วมกับผู้อื่นตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่คุณจะมีมุมของการจุกจิกจู้จี้ไม่เข้าใจระหองระแหงบ้างนะคะช่วงต้นเดือนเพราะฉะนั้นอาจจะหงุดหงิดแล้วก็รำคาญใจแล้วก็ขึ้น ได้แบบว่าเร็วหน่อยนะเพราะงั้นก็ต้องช่วงต้นเดือนอาจารย์แนะนำนะชาวมิถุนก็ต้องระมัดระวังด้านอารมณ์ของตัวเองบ้างนะคะเพราะว่าคุณจะหงุดหงิดง่ายนะคะก็ถือว่าอะไรที่มันไม่สลักสำคัญหรือ ต้องเตือนตัวเองเลยว่าต้องหนักแน่นมั่นคงนะจะมีความรู้สึกส่วนในด้าน กลางเดือนถึงปลายเดือน อารมณ์ความรู้สึกแบบนี้ก็จะเริ่มคลี่คลายลงนะคะเราก็จะเริ่มพูดคุยด้วยเหตุด้วยผล นะคะ กับผู้อื่นได้ง่ายขึ้นซึ่ง ก็คือผู้อื่นนั้นก็ไม่ใช่อื่นไกลก็คือพี่น้องเพื่อนฝูงผู้ร่วมงานคู่ครองคนในครอบครัวของคุณนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนก็ ต้องระมัดระวังในด้านอารมณ์ในช่วงต้นเดือนนะคะส่วนสำหรับคนที่นะคะ เป็นโสดนะคะก็ถือว่าจะมีคนที่ผ่านเข้ามาเป็นระยะระยะแต่ว่า มันไม่ใช่ช่วงที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นก็โดยเฉพาะช่วงต้นเดือนถือว่าแม้จะผ่านเข้ามามันก็จะทำให้คุณมีทุกข์ซะมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นก็อาจารย์อยากมองให้มองยาวๆนะคะอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะคะให้ดูยาวๆเพราะว่าคนที่เข้ามามีโอกาสนะคะ เป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือเขาบอกว่าเขายังโสดอาจจะยังไม่ได้เป็นโสดจริงเพราะฉะนั้นก็ขอให้ดูกันยาวๆนะคะโดยเฉพาะช่วงต้นเดือนยังไม่เหมาะแน่นอนนะคะ โอเคก็ดูกันไปก่อนเนาะนะคะอย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะในด้านความรักนะคะ ในด้านโชคลาภนะคะมาถึงโชคลาภของชาวมิถุนบ้างนะคะในช่วงเดือนมกรานี้ชาวมิถุนมีเกณฑ์นะคะอันนี้ดีเลยนะมีโชคลาภแบบฟลุกๆนะคะแล้วก็มีเกณฑ์โชคลาภที่ใหญ่ด้วยนะคะแสดงว่าคุณมีเกณฑ์นะคะโชคลาภนอกจากฟลุกๆมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวหรือไม่รู้ทิศทางแล้วนะคะคุณยังมีเกณฑ์แบบได้ก้อนใหญ่ๆนะคะถึงขนาดหลักแสนได้นะเพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะคะแต่งั้นอาจารย์ศรีเลยมองว่านะคะคุณควรจะลุยในทุกด้านนะคะหมายถึงว่าในเรื่องงานนะคะก็คือตัวเราต้องเปิดตัวนะคะมีงานไหนให้ทำมีใครติดต่ออะไรมาจากพี่น้องจาก พ่อแม่จากผู้ใหญ่จากแฟนจากหุ้นส่วนนะคะอะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณลุยในทุกด้านศึกษารายละเอียดแล้วก็ลองดูนะคะอย่างน้อยๆนะคะถ้าคุณฝันหรือคุณอะไรก็ลองเสี่ยงโชคดูนะคะเพราะงั้นมีโอกาสหรือถ้าพื้นดวงของคุณไม่ใช่คนที่มีโชคลาภแล้วเนาะอันนี้อาจารย์ต้องบอกว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันคุณต้องมาเช็คดวงก่อนว่าพื้นดวงคุณเป็นยังไงเนาะถ้าเกิดไม่มีก็แสดงว่าคุณมีโอกาสวางแผนระยะยาวๆนะคะเช่น เล่นหุ้นนะคะ เสี่ยงโชคระยะยาวๆโดยการวางแผนได้นะคะถือว่าเป็นช่วงที่ดีในการวางแผนที่ทำให้เรามีโชคมีลาภ แต่ต้องเป็นการวางแผนเท่านั้นนะคะก็คือเหมือนกับซื้อหุ้นเนี่ยก็คือต้องเป็นหุ้นที่แบบไม่เสี่ยงมากนะคะเป็นหุ้นที่โอเคอาจจะได้น้อยหน่อยแต่ว่ามีโอกาสได้แล้วไม่ขาดทุนแน่นอนอันนี้อาจารย์แนะนำไว้สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีโชคมีลาภนะคะหรือไม่มีโชคฟุกๆเลยไม่ว่าจะเรื่องโชคลาภเรื่องเสี่ยงหรือเรื่องงานก็อาจารย์แนะนำในการวางแผนระยะยาวๆนะคะอันนี้ถือว่าดีมากชาวมิถุนนะคะในช่วงเดือนนี้เนาะ เรื่องสุดท้ายนะคะเราก็มาดูเรื่องสุขภาพนะคะสำหรับสุขภาพของชาวมิถุนนะถ้าหากคนเป็นคนที่มีสุขภาพในพื้นเดิมที่แข็งแรงดีแล้วคุณก็จะเป็นคนที่ช่วงนี้ไม่มีอะไรมาแผ่วพานได้นะคะแต่ว่าอาจจะเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวหน่อยนะแต่ว่าสำหรับคนที่มีเกณฑ์มีอุบัติเหตุนะคะ มีอุบัติเหตุเพราะงั้นก็ต้องระมัดระวังนิดนึงก็มีเกณฑ์อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆได้นะคะจากสิ่งที่ไม่คาดคิดหรือบางทีทุกขลาภก็ได้เช่นมีโชคปุ๊บก็มีโชคลาภตามมาหรือมีโชคลาภก่อนแล้วมีทุกข์ตามมาก็เป็นได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะสำหรับคนที่มีพื้นเดิมนะคะ สำหรับท่านที่นะคะ เจ็บไข้ได้ป่วยหรือเป็นคนที่เล็กๆน้อยๆไม่ค่อยมีปัญหาอะไรคุณก็อาจจะแค่ระมัดระวังแค่ safety ตัวเองในเรื่องเกี่ยวกับ โรคภัยไข้เจ็บที่กำลังฮิตในปัจจุบันก็คือโควิดก็ระมัดระวังอันนี้ก็ต้องตั้งการ์ดสูงเหมือนลัคนาราศีอื่นๆเช่นเดียวกันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะเพราะว่าตัวคุณก็มีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนอันนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษแต่จริงๆอาจารย์ศรีก็มองว่าทุกลัคนาราศีนะคะตอนนี้ต่อให้ใครก็เถอะนะคะมีเกณฑ์ได้หมดเพราะงั้นก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษแต่ให้รู้ไว้ว่า ลัคนาราศีเราเนี่ยมีเกณฑ์นะคะในช่วงที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือตั้งแต่กลางเดือนถึงปลายเดือนนะคะเพราะงั้นไม่สามารถประมาทได้เลยนะคะฝากกดติดตามเพจอาจารย์ศรีโหราตามช่อง YouTube นะคะอาจารย์ศรีโหรา huttaya999 นะคะหรือกลุ่มโหราวิวัฒน์นะคะทั้งทางเพจและก็ YouTube นะคะถ้าถูกใจกดไลค์นะคะแล้วก็กดติดตามเพื่อประโยชน์สำหรับตัวคุณเองแล้วก็คนที่คุณรัก ส่วนกดแชร์เพื่อแบ่งปันนะคะด้วยรักและปรารถนาดีนะคะจากอาจารย์ศรีโหรานะคะสวัสดีค่ะ